วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ฉันเจอช้างตัวหนึ่ง ถึงมีชื่อว่าบัวบาน กลางใจ ของใคร หลายๆคน ดื้อเอ้ย เนาะเด็กก็ได้คลายเครียด วันละ ชั่วโมง นิดๆก็ยังดี นะครับ ถ้าอย่างที่พูดไปให้มีรถก็ วันว่างๆนะครับก็จะพยายาม พา ไป เที่ยวนะแต่ถ้ามีรถนี่ต้อง กินข้าวกินอะไรเสร็จนะครับนัดกันแต่เช้าไป วันหนึ่ง ควานก็ เสร็จปุ๊บควานก็ อะไรอ่ะ พักผ่อนนะกินน้ำกินท่าอาบน้ำ นอนดูช้างทั้งวัน ก็คือนอน เล่นนะพูดง่ายๆนอนเล่นโทรศัพท์ บ้าไปเล่นน้ำมาเอ้ยไปเล่นปลามา โอ้ยดูเลือด ไปขูดต้นไม้มาเป็นแผล ดูรัก นี่ผมเขาได้จะสัมพันธ์กับผมนะ เขาสัมพันธ์ เหมือนผมคิดว่า เวลาเขาไปไหนเนี่ยเขาก็จะมีผมไปด้วย นะมีผมยืนอยู่ข้างๆตลอด อุ่นใจขึ้นมานิดนึง อ้าว โนโผล่นี่ครับ โนมาหลังลัดมาเลย โผล่บ้านนี้ ไปถึงนี่ก็อาบน้ำอีกพี่บัว เฮ้ยผู้ใดเปิดน้ำอีกแล้วนี่ โอ้ยเปลี่ยนกองกันหมดเลย ถึงบ้านแล้ว สบายใจ โอ้หอบกันเลย แต่ละตัว มาถึงก็หอบกันเลย ถึงเวลากินแล้ว หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ ได้เวลากินแล้วสิ เธอถึงกับงวงตกเลยครับ หมดสภาพ ลำพูน ผมยังเหนื่อยเลย เด็กชายหน้าบูด เดี๋ยว เด็กชายหน้าบูด ไหนไปเล่นมันออกไหม ไป ใช้แรงอะไขมันออกไหม
โอ้
แผลแล้ว จิ๊บจิ๊บถลอกถลอกนะ งานี่ลายเบิด เขาว่าเอาช้างงาไปผูกป่านี่งาจะยาวไวนะครับ เห็นแต่ควันเท่า มันออกไวแล้วอะ คนเฒ่าคนแก่เขาว่านะ ผมก็ไม่รู้ว่าจริงไหมนะ <laughs> แต่ในความคิดเราคิดว่าคนจะสึกอะนะแทงนั่นแทงนี่ไง แทงป่าแทงอะไร พี่บัวรอคิวอาบน้ำอยู่ แทงตดไหม ไปไหม
ลง ทับหายอุ้ย ลง
มันยากอะไรกันนอนลง มันยากอีหยังนอนลงเหรอฮะ ดูเหนียงดูเหนียง เห็นเหนียงผมไหมครับ ผมก็มีเหนียงนะครับ คอย่นย่น ส่องดูเหนียงก็ ผมอ่ะ ดูเหนียง เออ
มามามา
ร้อน
มา เอ้ยมามา มามามา มาโอ้ย
หัว บ่ายสองผ้า น้องๆเก็บขยะให้ด้วย
เจ้าพยะอ้อมเมีย
เออออม
เจ้า ขึ้นไปนี่น้ำไหนเพราะว่ามันบ่ค่อยมีคนฟัง
เออ
เวลาไปบอกเขาบ่ฟังไป แล้วเจอกันเฮ็ดกัน สามคน
เออ
มีแต่พ่อไว้นี่สิเขาบอกเขาบ่ได้ บอกเลยจะมีสามคนบอกเลย
เดี๋ยวพิมพ์ให้เดี๋ยวพิมพ์ให้ ถ่ายรูปกันได้บ่ถ่ายรูปถึงหาเงินเด้ ถ่ายเฮ็ดแล้วก็ถ่ายรูปลงผู้ใดของไผของมัน ว่าไอ้หนุ่มงาลาย
มามา
เสียง
อ๋อ มามา โอ้ย มามาโอ้ย เอา โอ้ยโอ้ยไปเลย มา
โอเคครับ ตัดคลิปลงก่อนนะแม่ สวัสดีครับ